เราเป็นคนรักทะเล และอยากจะให้มีทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอยู่คู่กับเราไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานนะครับ
ที่เราไม่ผลิตเกินความต้องการของตลาด ในทุกๆวันทำให้ waste จริงๆแทบไม่มีเลย
ทางหงไทยเองเนี่ยก็มีแนวความคิดจากการทำธุรกิจนั่นคือความกตัญญู
มุมมองพื้นบ้านมันคือการจับอย่างพอเพียง และทำให้มันเกิดมูลค่าสูงสุด กินอย่างพอเพียง เลือกสิ่งที่กิน อันไหนที่กินไม่ได้ เราก็ไม่ต้องกิน ดังนั้นทุกคนในประเทศสามารถช่วย support เรื่องเกี่ยวกับสินค้าประมงยั่งยืนได้อยู่แล้วครับ
แต่ทำสินค้าให้ดีที่สุดและการสร้างคนเป็นปัจจัยหลักที่เรา ต้องการสร้างสังคมของเราให้เป็นสังคมที่ น่าอยู่แล้วเวลามันมีความสุขมันก็มีพลังเราก็ค้นพบว่าเราจะทำยังไงให้องค์กรเราเนี่ยเป็นองค์กรแห่งความสุข
การยืนระยะให้แบรนด์เราสามารถ sustain หรือว่าอยู่ได้ ยาวๆอย่างผมเองเนี้ยไม่อยากทำธุรกิจที่มีแค่แบรนด์เดียว ขยายสิ่งที่เรียกว่า horizontal เนาะก็คือมีหลายๆแบรนด์นะครับซึ่งข้อดีของการมีหลายแบรนด์คือ manage ความเสี่ยง
ดีครับ ผมว่าตอนนี้คือหันมาใช้อุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับท้องทะเลเพื่อที่จะไม่ไปเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติ
แล้วศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้เราแบ่งปันจนตอนเนี้ยเราสามารถที่จะช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากในระดับหนึ่งที่เราสามารถช่วยได้
ที่เราไม่ผลิตเกินความต้องการของตลาดทำให้ waste จริงๆแทบไม่มีเลย และนั่นเป็นหนึ่งใน factor ที่ทำให้แบรนด์หาบนะครับมีกำไรที่สูงขึ้น
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน